สวัสดีค่ะเมื่อนี้ตับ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 ก้อยตับหวานนะคะตับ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 เป็นจ้กอนเป็นแต่ว่าเป็นจ้าปหลวงก้อนนะคะไปนำไปล่างเกลือเรียบร้อยแล้วค่ะที่จบอกให้สกูตตับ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  It's me liver ตับตับตับหมูนะคะ So I will go to the market I will go to the market I go Can I have some dub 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 I'll dub d u No the music I just call อ้าวฟิรสเยตับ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 กินตับโอ้มเกิดทิงทองแล้วก็นี่ค่ะลวบผักันจองค่ะผักคันจองภาษาอีสานแต่ว่าภาษาไทยโดนโน้ต f l o s ต้ตผักันจอง Flower stalks yeah แลกัเดี๋ยวพี่ก็จะลวกตับนะคะเฮ้ยพ่อเฮ้ยตับตับตับตัดตับตัด Have the flavour for you to try, Adele. Mm. Oh, mm hmm. What's that? Oh, yeah. You try with and me. You uh, got uh, your rice in here. Uh, <gasps> right? Youch! Yow! That's hot. Minute, I, uh, run! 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 Oh! Ho! Mm. Okay. Oh, bye bye. Okay. Crikey. นี่นะคะดาตับนะคะตับตับนะคะล้วนเซ็จแล้วนะคะลวกเซ็จแล้วแล้วก็สิมาแซงสินนะคะกะอั่นหอมแดงนะคะเรดอังเงียนหอมแดงแล้วก็สปิงอังเงียนใบหอมนะคะหอมปลอมน้ำนะคะใส่ลงไป แล้วก็ข้าวคั่ว i rice powder have to be important i s a smell make i t that one taste good oh, <okay. S 1> And the chili powder is important It's rice powder Yeah has to be fresh จะต้องสดนะคะไอ้ข้าวคั่วนะคะมันจะได้หอมเดี๋ยวแต่เข้ามากกันหละคะเขาใส่ลงไปแล้วก็ใส่พริกค่ะพริกนะั่นแล้วแต่เข้ามักนะคะ oh. ว่าเขาสิ oh. เพชสำใดแล้วก็มักหน้าค่ะ เมลกุ yet, mm ้ดเยอะอะไนี hmm. right mm ๊มอร่อหม้ออะไรหม้อเด็วันอะไรหมอลามเลมอนน้ำปลาแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ฟิชซอสน้ำปลานะคะฟิชซอส Fish sauce, mm -hmm. yummy. It's gonna make it quite salty, is right? Yeah, <laughs> the sugar? Yeah, less like sweet, like sugar. And a little bit, I like a little bit um, sugar as well. Oh, that was salt before, was it? Yeah. Oh, okay, now this is sugar. Sugar, okay. yeah. Mm -hmm. And I stir and then I taste. it. and that's ready to eat now, yeah. Yeah. โอเคแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะแล้วก็ค่อยลองว่ามันเป็นยังไงโอเคลาเลนยิ้มโอ้พระเจ้าโอเคโอเคโอเคลาเลนโอเคบ๊าดีค่ะเมื้อนี้ได้หลายอย่างเลยนะคะปวดก่อนค่ะมื้อนี้หมูหมูวัตตุเซนิดิท วัดพอไก่บิ๊กคิวพอย่าบาร์บีคิวพอหมูข้อหมูย่างค่ะข้อหมูย่างแล้วก็ใส่ใส่หมูค่ะ This here is uh <laughs> and this here is liver liver ว t I tell you before liver liver salad uh, yeah liver salad but what's the Thai name ตับตับ ah ตับตับตับออบีซิงตับตับก้อยตับค่ะก้อยตับหวานตับตับ Ub, <dub. S 1> นี่นะคะที่เพ่นโชว์ให้เบิ้งลหรอคะว่าไอวิธีเฮดเท็ดปังแบบเหรอคะแรกแรกนะคะแล้วก็ this is bamboo bamboo what bamboo salad bamboo salad ใ yeah. ช uh ่ซุปหน่อไม้ค่ะซุปหมักไม้ซุปหมักไม้ซุปหมักไม้แต่ว่าไอโชว์บีฟออล and that is a flower stalk อ <laughs> ่าผักขันจองค่ะภาษ,ษาไทยเพนไม่รู้นะคะใครรู้บอกด้วยค่ะผักขันดงผักขันจองผักข <and> uh ันจองอันนี้มะเขือพวงมะเขือพวง มะเขือแข้งมะเพื่แข้งมะเขือแข้งมะเขือแข้ง yeah okay ไอีกแลวักเยอะเลยค่ะนี่พักเยอะเต็มไปเหมือเลยเนี่ยเห็นปะแคนมู๊ดเต็มนัดวันคลายเอยแย่เซ็มอันนี้พักท่านจอมซดสนะคะอันนี้บ่ออันนี้ลวกนะคะสิพอนี่กินเบิงวาอันละมักอันใดค่ะมันเป็นยาเอาไปอันลาบกระแซบนะคะนี่เอาไปลาบกระแซบค่ะนี่ลาบ ไส้ปลานะคะเนี่ยพวกวิดฟิสอีกูดแอดเวลเนี่ยโอเคฟอนแทนเครอีกนาห,หน่นอยเพริมารักหลวกค่ะเพ็ดมากหลวกค่ะขั้นจองออแซ่บค่ะ little, right? อั่งเลยอร่อย อ่ะฮะเราลดครับอืมนี่มากนี่มากพูดบอยอืมอือเบาปานนี้ค่ะว้าวโอ้ยคุณใส่เบอร์ชิลลี่ใน่ไงจำได้ไหมว่าคลณใส่ร์งลี่นนั่นไงอ้วีดีกว่าอน เน้อร่อยท้เย้ใส่หมูค่ะเนี่ยแซแบบ่บใส่ภาษาอังกฤษเพิ่นบ่อรูนะคะด h e กัดบ n e นะดัด o เดพอกเยอเบบดี้บอนัดดรอนอีมิดโอเบันดับกัดบันเนี่ยผักขันจองแซบะะ่บแซ่บเลค่ะ วิดว hmm, hm, uh, ันอีกกูดวิดเอร์วิดเดสลัดอันกินกับพวกลาบนะคะเข่ากันค่ะแพนนัพักใส่จานเต็มอยู่ค่ะเพราะว่าถัดคอนี่ได้เลือกกินค่ะเล่าเล่าหมักกับไก่เล่าเลือกกินนะนะค่ะแล้วไปโยชน์แบมบูแล้วเนี่ยโอ้แบมบู อืมแล้ก็พีนั่งสิน้อน่าเดียวอืมใก้ตับใกลตับแซบหลายค่ะแซบหลายหลายอืมอือ่ัะปอืม ต่อยตับแสบอีหลีเด้อค่ะเด้อเป็งงนง่ายง่ายเนาะคะนะ่ะเนาะก็ว่าแสบเป็นจะเอาตับไปล่างกับเกลือก่อนนะคะเด้อค่อยเอาไปลวกค่อยเอาไปล้วนนะคะ่ะเอ้นู u g h t y me นูทีึีนี้ สองแซ่บค่ะ We're still talking about y o u love. นี่ดับมีความสุขในการกินมากๆเลยค่ะอาหารถูกปากคักเลยค่ะ You พ u t ม y า o w ้า y I understand that หอยตอบือหือือีอหลอค่ะหือักอบือหสอมอหลอบซีหลอหือหืหลอหือหือหือหอหืออหหืออออห ไ oh. ส้พักหลายๆนะคะจ่ากยิบพักยั้งกบยิบมาเซียนจะเลิ่อนอาหารดี่รีค่ะ <c oughs> <c oughs> ข้าหนาเพื่อนรู้แล้วค่ะตับนีผิดพาเพื่อนเฮดตับอันก้่ยตับครั้งแรกนะคะครั้งแรกเลยทีเฮดเอเซดอะเฟิร์สทำไอ้คูกดามเดล e ี่เวอร์ลี่เวอร์สลัด the first time the the river, river salad. เสียาย่างเดียวด้วยค่ะเดออันชินชินจะแย่ไปนิดนึงค่ะ If that's your first time it's absolutely amazing so I for me I think I made it too big piece I was just about to say that but when you cook it right it's best to slice it afterwards oh yeah yeah because if you slice it when you're cooking you you're, you're never drying it out mm, mm, mm. so if you if you cook it like that i n s นี้ i ร e i s i นำไปอันเป o นล้วนไ e เปละอยม่อัมาันบปาอนอยู่ร่อเมื่อเมื่อเมื่อเ่อเม่อเมอเมื่อเมื่อเมื่อ่อเม่อเ่อค่อยมื่เมื่อเมา่อเ่อเมื่อแม่อเมาอเมื่าเ i อเมืม่่ะม่ m e อืม Yeah. Yeah, it's, it's ม่่ แมนก้อนปอยนี่บ้างเยสอยู่แล้วต้องขึสามร้อยต้องไปลวกก้อนค่ะขอยมาหัน่นมันจะสีได้หั่นไงนะคะ่ะนอตเราก็ได้ตามต้องการนั่นน้ำกาบัตถือไหมคะ่ะขันเอาไปลวกก้อนเอาขันหั่นกร้อนนะคะคือพอานก็สุดแน่นุดได้คือฟอสเซอส์เอาไปแล้วอ่ะต้องใช่ไหม Mm. เสียสเสียรักอี่เลยค่ะเห mm. ็นกินง่ายกิมง่ายค่ะโคตรค่ะแต่ว่ารสชาติโอเครสชาติทุกอย่างโอเคเพอร์เผยค่ะโอ้น oh, mm ่ารักจังเลยนะ เยลลี่แต่ that one's a little bit spicy เ e ลลี่ all all depends in what area you go at over here there's like a no chili zone but over here it's a bit c h i l i y ใช่ถามแล้ว่าเพชรกรยตับนะคะเพชรบอล้ะว่ามันกแล้วแต่หมองหมองได้ีรมีพริกหลๆกับเพชรแต่ว่าพายามเลือบเบิ้งหมองได้พริบว่าลายอาจารย์ค่ะเพชรโลกงมือหลเอยค่ะเรื่องตมือหลาอมือหลมั้งมือหลอ i ลฟากอต I don't know what you said เลย Moo lai what I just heard you say Moo lai when you're talking there No I don't know what you say Moo lai Moo lai No that's mean Oh I'm not h e a r e you say something different You say long Yeah Like when I say long you understand me when I say คิดเข็นคิดเข็น It's the same thing Oh you had to eat an do do นะคะวันนี้ก้อยตั๊บนะคะแซ่บ ตัวย mm. like the mm ้อนคิดอยากกินนะค่ะ i s a ซ่ได้บ i ตไอล this สมีหนูไปคีกอาอ n ดอินนะคาเได้คุกด้ซานเอาร์เดด e ิยยจ๊คทุกคุ i t h one t o u normally get from the market for me, y yeah? a No, no. y o get me the beef one, beef and duck. Beef and duck, t t n e liver. w well, e not a lot of people like liver, mm hmm. but having a like that. What a difference. Different, so different, yeah. Oh, it's absolute. It's not dry. And you got the flavor of all the herbs and spices mm -hmm, and all that mm -hmm. in there. But the main important thing, lemon, mm. um, powder, powder rice, powder, have to be fresh. Yep, fresh powder rice, and yeah. powder chili have to be fresh. Yep. It makes it so different. And you put sugar in to make it a bit sweet. Mm -hmm. it all makes a difference. I'm quite surprised you eat that one I mean if I just put it in a pan อ m h m ื hmm. It's it <gets> dry Yeah It's like a rock Yeah And you feel like you're eating cardboard Yeah Just อ m มอืมอืม l i k that Burn ่ a t จะเอาไปทอดนะคะจะวบเป็นแบบนี้เลยจะบ้าแซบถ้าเอามาเห็ดแบบก้อยนะคะแบบลาบนะคะจะแซบจะแซบมากเลย The thing is, how long did you cook the liver for? Because we I didn't film cook. that little bit. Yeah, I not cook. Uh, I not take long. Probably uh, eight minutes or something like that. Not longer than ten minutes, because liver is quick and, when and I, what I cook. You, I slide only You too. stir fried it as you were cooking, yeah. so it was moving all the moving, time. yeah, moving. Mm. Hey guys, you West, you Western guys, you gotta try this. Yeah. Unbelievable. If someone uh wants me show again, I can show slowly again. Yeah. Just put for. This Well, cool if this they're one. watching the start the video, they could pause it and, and mm -hmm. listen, then pause and listen, mm -hmm. and write it down, and or you can jot it down, and uh, mm -hmm. if anybody asks for it. Mm -hmm. Mm -hmm. That is lovely. Want some more? Oh my god! Not yet. After. I'm getting full, but. Okay, we can have after. Yeah. Mm -hmm. My, um เราหมาักค่ะเราก็เลย <laughs> เพื่อนก็เลยถามว่าเอาอีกบอว่ลแต่ว่าไม่มีหลายอยู่แล้วว่าเราไขอิ่มแล้วเราก็เลยว่าเดี๋ยวคอยกินอีกที่หลัง <laughs> อิ่มแล้วนอิมีน่องนฟูอืออออาจจะไปแฮปสมอลอิ่มอยู่วันอัพเตอร์อืออตอนไงอีเ่ะ่มไม่ห็นตอนไงอีเด่ฮ่าฮ่มันบอว่าจทุเดย์ออ enjoy I like all w h t right, I will eat <laughs> uh I'm so exciting But even the porks are right. Yeah. Like <laughs> mm-hmm. A little bit, not too much. Righty. Not a couple fish, yeah. Mm hmm Go away with the fish, yeah. very good go with the soup with yeah a, a white cream sauce with that in it and with t um, pork and we กดดาซุปแล้วเลยดาซุปเค็มเลยซุอกเกสสมอไปนินอ่กเกสสมอดิบมานิเดียอ้นมอ่แล้วนันอีาหเนี่ยไปยุค e ี l อ่ะอืมยุคนี l โอ้กเกสสมอพีดบานอะไรอ่ a แป๊บนึง l ล้วค่ะเด้อ p ่ะใช้เวลา i e ด e ด

Gotta hurry up Kenny. I'm shy. There's people there's people looking at me here. Yeah. Mm. I'm shy when I'm on my own. <coughs> <coughs> Was it yesterday We were watching a snake in our garden in the grass. Was it <coughs> oh, scary i went out there to chase it away with water uh, when i threw the water before it hit the snake the snake was gone never underestimate a snake moving slow because this one was turbocharged snake and more more ถ้าเนี่ยเอารล่งอยู่ค่ะงูกันกระโดดนี้ไปก่แล้วค่ะเร็ว But when I went like that to f the water, the water was in the air. As soon as I did that, the snake just went bang gone. And then the water hit the grass and that was it. Then hit the snake. แต่เนี่ย I, ิดเลยแล้วคือถ้าิง If that was coming towards me, would have got me. อืมแต่ไม่โผล่อะไรเล e แก่เรียนซีดั๊บสเน็กไม่โ And also, you gotta be careful up here. There's uh, h ๋อบางคนบ n กเรา l ่า t ี e ูที่มันมี่มันเป็นพ่นน้ำลายแม่ล่ล่าวาลนะคะมันจะอันตรายน์และเข i า your eye. You've had it. ืนตราค่ะย่างูหลายอย่างูเมื่สุนาคือสิบม้บอย่างู้บส อ a ะว่าเอ t อั e เสิน l ็สเนกอร่อยเวอินวนยางเด้ i วนไอ g e เก h e fish trim. เวลาเป็นไปสอนกลุ่มหน่อยไหมค่ะงูป่าหลายหลายแต่ว่าถ้ากัย่านคือเ่าเขาจะวันมันก็มีผิดแต่ว่ากัีเเินเดนทะก t d o i a s กินอันพักขั้นจองหรือเพิ่มสิบปนด้ค่ะเด้อบะเน่กินปนกับปลาขขากันตาไนอีกคือการทาน่พักขั้นจองกินกับปนปลาก็เนี่วิตามิเล็บไมคุกดาฟิดทูมอลล็ุฟิตกูบิเด็ดแอดเบลเวอร์เทอร์ No, อฉกินอีก t ายน้้ส l กอิ k ม i ล้วฉ y น m ู้อิ่มแล้วฉน e ู้สึก g ิ่มแล้ m p ันรู้สึกอิล้วนรู้กอม t ล้วฉันรู้สก่มแต้วฉันเู้่่มแลวูสกอแล้วนรู้สึกอ่มแล้วฉนรู้ก่มล้นู้กอิวน้แล้วนกิ่แลวันอันรก่มแ้วนร้อมแล้วัสอมแล้วกอก เป็นกัะสีอิ่มแล้วนะคะป่านนี้เบ๊ายบายๆเบ๊ายบายๆคุณรักคุณรักเดี๋ยวเจอกันค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะเด้อขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆค่ะผู้ใดอยู่ไก่บ้านเพจงานก็เอาใจซอย รักทุกคนนะคะเด้อขอบคุณหลายๆทุกคนหากทุกคนที่ติดตามนะคะขอมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะคายบาย